สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมผมเช่นเคยกับแฟนประกายแสงนตีเราอยู่ในดีพีบันโนบอดี้กันอีกแล้วนะครับกับศึกดวลฮีโร่กับอาวุธ คิงแข็งแกร่งขนาดนี้ได้อย่างไรครั้งแรกนะครับผมอาวุธคิงมาศึกดวลฮีโร่แล้วมาเจอกับไตรตันคือลุงเก่าเซิร์ฟร้อยห้าสิบนะครับจะเป็นอย่างไรล่ะครับก็อีกหนึ่งนาทีรู้กันนะครับเพราะฉะนั้นไปดูของกันก่อนดีกว่านะครับผมตรงนี้มีคนอยากดู rune อะดู rune กันไปครับตรงนี้ บอกเลยว่า rune แบบนี่ฮะเบิ่มเบิ่มเวลสี่เวลเจ็ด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 เวลหกเวลสี่เวลเจ็ดเวลสี่เวลเจ็ดเวลสี่เวลสามเวลสี่เวลสี่ เวลสี่เวลห้าเวลห้าเวลสี่ นี่คือ rune ครับ ส่วน
いい動きだ。
ส่วนอะไรวะ
さすがに強い。
กลยุทธ์อันนั้นเคยทำให้ดูแล้วนะครับไปดูย้อนหลังเอา อ่ะโบร้อนไม่เกี่ยวนะครับอันนี้เป็นศึกดวลฮีโร่ก็จะเป็นกระบองเหล็ก
こっちは妹の大事なピアノの演奏会を抜け出してきたんだ。
กระบองเหล็ก เอช พี แปดสิบสามล้านซุยริว
君、強いんだろ？
โจมตีห้า
わかるよ。
ห้าห้าล้านเฮ้ยเดี๋ยวนะ
俺も強いからね。
こっちは妹の大事。
สามสิบแปดล้านถูกแล้วห้าล้านหก
君、強いんだ。
คิงแข็งแกร่งขนาดนี้ได้อย่างไรแพสซีฟพิเศษขั้นสาม แล้วก็อาวุธเฉพาะสามดาวนะครับผม นี่เลยแบบเบิ่มๆบอกเลยว่าสุดจัดประหลัดบอก นะครับผม ไปดูกันศึกดวลฮีโร่นี้ จะเป็นอย่างไร นะครับผมศูนย์วิพอดีไปดูการต่อสู้กัน <laughs> รูนเจ็ดดาว มาแต่ซอมบี้แมนอ้าวซอมบี้แมนพี่บัสได้เปิดก่อนครับตรงนี้น่าจะไม่ได้สลับของความเร็วหรือเปล่าครับสำหรับไททันครับตรงนี้ครับอ่าแล้วเปิดก่อนได้เปรียบทุกประการอยู่แล้วครับแต่ว่าฝั่งสีฟ้าจะได้ไล่ ulti ก่อนนะเอามาดูกันว่าได้เปิดก่อนได้เปรียบขนาดไหนครับเปิดไปก่อนแล้วจังหวะนี้แล้วก็ขึ้นจิตบทขยี้ครับตัดซัสมากีปาดไปนะจุดจุดนี้ครับมีคิงอยู่แล้วครับตรงนี้ครับจีโกโยจิเออเออเออเฮ้ยซอมบี้แมนต้องลงไปนอนก่อนกับพื้นนะแล้วไล่
不愉快消えて。
ulti จากคิงแข่งกันขนาดนี้ได้สิงความหวัง หวังมาครับปึ๊บมากระหน่ำซัมเมอร์เซลมาแล้วครับตรงนี้ครับฟาดกระหน่ำครับกระหน่ำซัมเมอร์เซลจากกระหน่ำคิงด้วยครับเปี้ยงไปสามพันหกร้อยล้านนะโอ้โห
不愉快
โอ้โห
消えて。
สามพันหกร้อยล้านเนี่ย โอ้โหไปหวันนี่ครับรออะไร ไปหวันนี่ครับรออะไรต้นแม่ลงไปนอนแล้วมาเลยจู่โจมกระทืบลงจากการไล่ ulti จาก turn แรกครับปาดมานะจุดๆนี้ครับแล้วก็โจโจอิคิยงนัดหนึ่งทีครับตรงนี้กินเข้าไปดูไปได้ครับเสียงความหวัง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 
どんどん行くよ。
หวัง เพื่อไปตรงนี้แล้วปาดกันนำจากทางไตรตันมาฟาดไปเท่าไหร่ตรงนี้ ไปยังไปสองพันล้านเนี่ยโอ้โหสองร้อยล้านก็พอครับตรงนี้โอ้โหม้าเหล็กหายไปเลยครับแล้วฟูยุไคเฮียเตะมาจังหวะนี้ครับโอ้
不愉快消えて。
どんどん行くよ。
ตรงตรงยี่ยงสวนคืนกลับไปครับแล้วมารอดูแล้วไปบิ้นบุญวนควงกันมาครับปาดมานะจุดๆนี้ครับแล้วคิงเสียงแห่งความหวัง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  มาครับ ฟาดกระหน่ำปึ๊บปึ๊บเปี้ยงตาชึมไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ครับนี่คือไล่ ulti เท่านั้นครับฟูยุไคเฮเตะ
不愉快消えて。
สองพันล้านอย่างแรงครับตรงนี้ ปาดไปครับแล้วมาแล้วครับตรงนี้ฮะทงทงกิยงหมัดมังกรเหินนภาฟ้าลิขิตปึ๊บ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 หายหมดยกแผงแน่นอนครับโอ้โหจะ one turn kill เลยปะเนี่ย ชื่อ one turn kill เลยปะเนี่ยเหลือสิบเอ็ดหลอดหลอดขาวครับสำหรับกระบองเหล็กครับฟูยุไคเฮเตะยัดหน้าไปทีนึงโอโยจีต่อหรือเปล่าครับตรงนี้มันจะจบเร็วไปหรือเปล่าครับแต่จบเร็วไปหรือเปล่าครับศึกดวลฮีโร่นี้
不愉快消えて。
โอ้โหมาครับทีเงินจีนมาอีกแล้วครับเสียงความหวัง หวังหวังหวังปัง กระบองเหล็กครับไล ulti ฟาดกันหนำซัมเมอร์เซลไปณจุดจุดนี้หลอดเลือดสีขาวเหลือแค่แปดเท่านั้นโอ้เก้าร้อยล้านนะนี่คือไล่
不愉快
ulti นะกระบองเหล็กติดโล่แล้วนะครับ
消えて。
กระบองเหล็กติดโล่นะฮะตรงนี้ครับ โอ้โห โอ้โหสุดยอดฮะแล้วฟาดกระหน่ำจาก turn ครับ ไม่มี damage ครับ เพราะว่าติดโล่อยู่ฮะโอ้โหไม่ได้เห็น damage ที่แท้จริงของกระบองเหล็กนะกระบองเหล็กฝั่งไททันครับฟาดมาจุดๆนี้ครับของเรามีเม็ดเจมส์ แล้วก็หลอดเลือดสีขาวแบบจัดหนักจัดเต็มโอ้โหหมื่นล้าน พระเจ้า ฟาดไปหมื่นล้านนะตรงนี้
不愉快消えて。
ใช่ป่ะหมื่นล้านป่ะ หรือพันล้านวะ อุ้ยใครเตะจบเกมครับ อุ้ย ต้องไปดูใหม่แล้วครับ ขอดูใหม่อีกรอบนึงได้ไหม เดี๋ยวเรากด pause damage ไว้ดีไหมตรงนี้เมื่อกี้ไม่ให้เสียอรรถรสแต่ตอนนี้เราจะกด pause ดู damage ที่แท้จริงนะครับ พันล้านครับพี่ <laughs> ตกใจพันล้านโอ้โห ตัวเลขเยอะจัด ดูอีกรอบหนึ่ง ดูอีกรอบหนึ่งดูอีกรอบหนึ่งมา ตรงนี้เพื่อความกระหน่ำ summer sale หมื่นล้านเลยครับ
不愉快
<laughs> พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
消えて。
คืนจิบพันล้านพอพันล้านพอ ตกใจตัวเลข เดี๋ยวนับตรงนี้เอานะครับผมไม่น่าจะใช้ สองพัน ล้านด้วยที่กระบองเหล็กฟาดไป นะครับผมใช่ไหมเพราะมันเป็นการไล่ ulti ด้วยอ่ะมันไม่ใช่ฟาดจริงๆถ้าฟาดจริงๆกระบองมันคือต้องนับต้องนับของไททัน <laughs> หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านสิบล้านร้อยล้านพันล้านโห สามพันหกร้อยล้าน ไอ้เชี่ยเดี๋ยว
不愉快
สามพันหกร้อยล้านจริงว่ะ
消えて。
โอ้โห โอ้อยากเห็น damage เต็มๆเลยว่ะ อ่ะถ้าเกิดสมมุติตะกี้ไททันพันล้านนี่มันขออนุญาตกดข้ามก่อนนะขออนุญาตไปทดสอบกับ ขออนุญาตไปทดสอบกับแท่งแท่งไฟได้ไหมเชิงเทียนได้ไหม แรงเกิน แรงเกิน เดี๋ยวเราจัดหนักจัดเต็มนะ เชิงเทียนครับมาดูเทียนกัน กระบองเหล็กคิง จี โฟร์ กัดก่อนไม่เอา เอาเอากับเอาเอาจักรพรรดิเด็กมา เดี๋ยวเรากดมือนะ จักรพรรดิเด็กแล้วก็ตรงนี้เป็นซุยริวเอากระดูกหัก โอเคเราทำเหมือนตัวตีบอสนะครับ คอโบร้อนนะครับ ลองลองลอง แลนตีไม่นับหรือปะ แลนตีดูก่อนก็ได้ โหเกิน เชี่ยไม่ได้ อ้าว กระบองฟาดก่อนเลยเหรอ ยังไม่มีกระหน่ำ โป้เปียก เท่าไหร่วะ เก้าพัน ล้านวะ เมื่อกี้เก้าร้อยล้านหรือเก้าพันล้าน ชื่อดูไม่ทัน มาดูอันนี้ก่อนมีกระหน่ำ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านสิบล้านร้อยล้านพันล้านนี่พันแปดร้อยล้าน พันสองร้อยล้านโอเคเดี๋ยวรอมีกระหน่ำแล้วฟาดไปอีกรอบ โอ้แต่ไม่น่ามีฟาดแล้วป่ะ มีกระหน่ำ เสียงความหวังรอเธอที่สองแล้วกันเพราะว่ามีมีรัวแขนโอลาหมานของจักรพรรดิเด็กด้วย เฮ้ยเจ้า ห้าร้อยล้านเริ่มน้อยลงโอเค สร้างกระดูกหัก รอเธอหน้าใช่ต้องรอเธอ เป็นตัวขยี้ครับสวยงามครับโอ้บทขยี้สวยงามด้วย ทั้งกระดูกหักทั้งบทขยี้อ่ะเดี๋ยวมา สวยงามครับ อ่าเดี๋ยวดูตรงนี้ก่อน ตรงนี้แรงติก็น่าจะแรงอยู่เพราะว่ามีทั้งกระดูกหักที่มีทั้งบทขยี้นะ อ๋อ turn หน้าไม่ได้เลยดิ turn หน้าเลือดเลือดเลือดกระบองลดป่ะ อันนี้สองพันล้านป่ะเมื่อกี้นี้สองพันล้าน เดี๋ยวเราต้อง เราต้องดูไว้เราต้องดูไว้ ผมมันติดกระดูกหักไม่ติดตัวนี้มาอีกทีนึงเฮ้ย แล้วฟาดมั่ว ผมมันไม่มันให้กดพอสไม่ทันอ่ะดิ พันสี่ พันสี่ เนี่ยดูคุณ damage ข้างบนก็ได้ออกยังเก้าพันอยู่นะมันยังไม่ถึงหมื่นหรอก โคตรเวอร์อ่ะนี่ไงเก้าพันยังไม่ถึงหมื่น กระบองเลย ตีธรรมดาไปก่อน โอ้ยังไล่ ulti อยู่เลยไล่ ulti จาก จากไอเนี่ยจากราราชาทะเลลึกอ่ะ พันห้าร้อยล้าน พระเจ้า แรงเกินครับทุกคน โอ้แต่สามพันล้านนั้นเวอร์จริง จึกจึก จึกสิ่งแห่งความหวังหวังหวัง ซุยริวก็สร้างกระดูกหัก
どんどん行くよ。
ไปดู damage ซุยริวบ้าง ซุยริวเก้าร้อยล้าน
どんどん行くよ。
เจ็ดร้อยล้านหกร้อยล้าน
どんどん行くよ。どんどん行くよ。
หกร้อยล้านยังไงซุยริวก็แรงกว่าถ้าเกิดเทียบกับการที่มันมันนับ damage รวมนะ โคตรเยอะเลยวะ นี่ไง ซุยริวทำ damage ได้เยอะกว่า ฮะอ๋อเมทัลแบทดิเมทัลแบททำ damage เยอะแปดพันล้านแล้วครับ เมทัลแบททำไปแปดพันล้าน โหแปดพันแปดพันเจ็ดร้อยล้านเลยเหรอ มา ตรงนี้แหละ อันนี้แหละของจริงนะครับมาดูกันเท่าไหร่ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านสิบล้านร้อยล้านพันล้านพันแปดร้อยล้านโอ้ตีใส่นี้แค่พันแปดร้อยล้านนะครับทุกคนโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบยังไงกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมจริงแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ